หมู่บ้านป่าคู้ ตั้งอยู่ในพื้นที่ หมู่ที่ 3 ตำบลสมเด็จเจริญ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ภายใต้พื้นที่โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก แต่ในช่วงที่เว้นว่างจากการทำเกษตรกรรม ผู้หญิงในหมู่บ้านมักจะรวมตัวกันทอผ้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชาวกะเหรี่ยงบ้านป่าคู้ ปี 2566 สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้เข้าไปส่งเสริมและแนะนำการจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรภายในชุมชนบ้านป่าคู้
กลุ่มเกษตรกรทอผ้าบ้านป่าคู้เป็นกลุ่มชุมชนกะเหรี่ยงชาติพันธุ์ ที่มีเกษตรกรเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองปรือมาเป็นเวลาช้านาน มีการประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลัก ส่วนใหญ่เกษตรกรในพื้นที่จะมีการปลูกพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลัง และก็พืชผักชนิดต่างๆ ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ไม่เอื้ออำนวยทำให้เกษตรกรในพื้นที่บ้านปากคูนี้มีรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพในแต่ละปี แต่มีลักษณะจุดเด่นหนึ่งของเกษตรกรที่นี่ที่มีกิจกรรมอย่างหนึ่ง ที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนกะเหรี่ยงก็คือในเรื่องของการทอผ้า ซึ่งลวดลายดั้งเดิมเป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่น ที่เมื่อเราตีเป็นมูลค่าแล้วนั้น มีราคาสูงมาก สามารถที่จะสร้างรายได้เสริมให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในตรงนี้ว่าเราจะทำอย่างไรที่จะ เสริมอาชีพให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น ด้วยการผลักดัน การจัดตั้งกลุ่มให้เกิดเป็นรูปธรรม
เรื่องของการทอผ้าเรื่องกลุ่มทอผ้าเนี่ยพวกเรามีตั้งกลุ่มทอผ้าขึ้นมา ซึ่งได้รับการ ช่วยเหลือจากพัฒนาการและเกษตรอำเภอ พัฒนาการอำเภอแล้วก็เกษตรอำเภอ แล้วก็นายอำเภอซึ่ง นำโดยนางอรไทยวงศ์วัชระมงคล ซึ่งท่านได้ให้การสนับสนุนในเรื่อง การทอผ้า แล้วก็ให้ ชาติพันธุ์ก็คือชาติพันธุ์ที่ของพวกเราก็คือเป็นชุมชนของชาวกะเหรี่ยง ในจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอหนองปรือ ซึ่งมีที่เดียวในอำเภอหนองปรือ ซึ่งเป็น ที่มาของการที่จะพวกเราจะ ช่วยกันอนุรักษ์ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอผ้า ซึ่งเป็น การทำกัน ที่ว่าเวลาว่างจากการทำงานเนี่ย จากการทำไร่ข้าว ซึ่งอาชีพ ได้เสนอไปในจุดนี้เพราะผมเห็นว่าหนึ่งเราจะ ผ้าทอผ้าผ้าพื้นเมืองนี่เราจะ ได้รับการอนุรักษ์ส่วนหนึ่ง แล้วก็ว่างเว้นจากการทำไร่ ทำสวนนี่เราก็จะมาเอาเวลาว่างเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่ง หลายๆฝ่ายที่ผมนำเสนอไปหลายๆฝ่ายก็เห็นด้วย ทางพัฒนาการก็เห็นด้วยนายอำเภอก็เห็นด้วยกปร.ก็เห็นด้วยและทางเกษตรอำเภอก็เห็นด้วยซึ่งโดยเฉพาะเกษตรนี่ก็จะมีหน้าที่ในการดูแลพวกเราในส่วนที่ภาคเกษตรด้วยแล้วก็ท่านก็จะมาแนะ ช่วยสนับสนุนในจุดนี้ด้วย แต่ใจจริงก็คือเราก็อยากจะฟื้นฟูอยู่แล้ว แม้กระทั่งวัฒนธรรมหรือสิ่งแวดล้อมเราจะฟื้นฟูอยู่แล้วทีนี้ว่า หน่วยงานราชการเนี่ยมาช่วยด้วยเนี่ยหมายความว่าก็พอดีเหมาะเจาะ ที่จะได้ร่วมมือกันชาวบ้านก็เห็นด้วยทั้งหน่วยงานราชการก็เห็นด้วยมันก็จะอวยชัยทั้งสองฝ่ายครับ
และในปีงบประมาณ 2567 สำนักงานเกษตรอำเภอหนองปรือ ได้มีแผนการดำเนินงานบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น โครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กรมการปกครอง สำนักงานพัฒนาชุมชน สถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อร่วมกันพัฒนาทั้งด้านการประชาสัมพันธ์ การตลาด รวมถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อผลักดันกลุ่มให้สามารถดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน